ถ้าวันไหนที่ตรงกับวันที่มีคลองถมนะคะ แถวบ้าน พวกร้านค้าร้านข้าวนะคะ ก็จะปิดกันหมดเลยค่ะ แม่ค้าก็จะไม่ได้ขายของนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเตรียมเพื่อที่จะไปขายคลองถมกันค่ะ ดังนั้นมื้อเช้ามื้อเที่ยงของพี่เมย์พี่ล๊อตนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีร้านนะคะหมูกระทะชั่งกิโลแถวบ้านค่ะ ชื่อร้านมีนาหมูกระทะนะคะ พอเข้ามาในร้านก็จะมีแบบนี้เลยค่ะ มีน้ำจิ้มให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นหมูนะคะ มีหมูหลายอย่างเลยค่ะ หมูนุ่ม หมูสไลด์ หมูสามชั้น แล้วแต่เลือกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชั่งกิโล ชั่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ เขาจะมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผักให้ค่ะ วันนี้พี่เมย์กับพี่ล๊อตจะซื้อไปเพื่อที่จะเอาไปต้มหม้อเดียวเลยค่ะ ไม่ได้เอาไปย่างเป็นหมูกระทะนะคะ แต่จะเอาเป็นต้มเป็นซุกี้เลยค่ะ ก็จะเลือกเป็นเน้นหมูแบบนี้นะคะพอเข้ามาในร้านเขาก็จะมีถุงให้ใส่แบบนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มก็มีแบบเลือกมากมาย ในร้านเขาก็มีน้ำจิ้มสูตรของเขาด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีผ้าคีริ้ว มีปลานะคะ มีเส้น อ่า เส้นแก้วค่ะ เราก็เลือกไปได้เลยนะคะ เลือกเสร็จเรียบร้อยใส่ถุงเรียบร้อยก็เดี๋ยวพ่อค้าเขาก็จะมาชั่งกิโลให้ค่ะ พอชั่งกิโลก็คิดเงินนะคะ วันนี้นะคะเป็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันเลย พี่เมย์พี่ล๊อตก็เลยเน้นปริมาณเยอะๆหน่อย เพราะว่าต้มเผื่อพ่อกับแม่ด้วยค่ะ ร้านมีนาหมูกระทะนะคะชั่งกิโลกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท น้ำจิ้มเขามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆนะคะ และก็น้ำจิ้มสูตรของทางร้านก็มีค่ะ อันนี้พี่ล๊อตก็กำลังเลือกน้ำจิ้มอยู่นะคะ ตกลงว่าเอาเป็นสองอันนี้ละกัน แล้วก็นี่เลยค่ะ พอมาชั่งกิโลเสร็จเรียบร้อยนะคะพ่อค้าก็จะใส่ถุงให้ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำซุปให้แบบนี้นะคะ มีผักให้แบบนี้นะคะ ผักซื้อแยกนะคะ แต่น้ำซุปเขาก็จะแถมให้ค่ะ แล้วก็มีตะเกียบแถมให้ด้วยนะคะพี่เมย์จะบอกว่าร้านบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นร้านที่อยู่ติดกับริมถนนเลยนะคะ พี่เมย์ข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งของบ้านพี่ล๊อตนะคะ นิดเดียวก็จะถึงแล้วร้านมีนานะคะ ที่ร้านเขาจะมีมินิมาร์ทด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งชิลๆแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้านะ พี่เมย์ว่าถ้าเป็นตอนเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แอบเห็นว่ามีเบียร์วุ้นด้วยนะคะ เป็นร้านเบียร์ด้วย